สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Charoenjit Podcast Prosperous Invest Prosperous Mind เจริญทุนกับ Charoenjit ครับ วันนี้พบกันเป็น episode ที่ ห้าร้อยเก้า ตลาดหุ้นไทยวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง เมษายนนะครับ ตลาดก็ ปิดลดลงเยอะพอสมควรนะครับ ตลอดทั้งวันนี้ตลาดอยู่ในแดนลบนะครับ แล้วก็ สูงสุดของวันเนี่ยก็ยังลบสามด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็ ค่อยๆปรับลดลงตลอดทั้งวันจนก่อนใกล้ๆปิดตลาดเนี่ยลงไปถึงแนวรับ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ ตรงลบ สิบเจ็ด จุดนะครับ ก่อนจะดีดขึ้นมาปิดที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสามจุดห้าเก้า จุดนะครับ ลดลง สิบสี่จุดหกสอง จุดนะครับ ด้วย มูลค่าการซื้อขาย แปดหมื่นหกพัน ล้านบาทนะครับ แล้วก็ วันนี้เนี่ยก็มีข่าวลบเข้ามาตั้งแต่เช้านะครับ ที่ ที่ ที่กระทบกับตัวตลาดนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นไปพูดถึงตัว แรงซื้อขายของนักทุนก่อนนะครับ ต่างชาติขาย หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาท กองทุนขาย สองพันแปดร้อย ล้านบาท แล้วก็โบรกเกอร์ขาย สามร้อย ล้านบาทนะครับ รายย่อยซื้อ ห้าพัน ล้านบาทนะครับ โดยที่ในวันพฤหัสนะครับ ในวันทำการวันพฤหัสก็ ตลาดหุ้นก็ลดลง สิบเอ็ด จุดนะครับ แล้วก็วันทำการวันศุกร์ก็ลดลงไปอีก สิบสี่ จุดนะครับ ก็ประเด็นที่เป็นประเด็นลบใน ในที่กระทบกับตลาดหุ้นเนี่ยต่อเนื่องในวันพฤหัสศุกร์ของบ้านเราเนี่ย เรื่องนึงก็คือเป็นเรื่องของตัวโควิดนะครับ ซึ่งทุกท่านก็น่าจะ ติดตามข่าวกันเป็นอย่างดีนะครับ บ้านเราเจอสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผู้ติดเชื้อที่ในวันศุกร์ที่ สอง เมษายนเนี่ยก็ขึ้นมาทำจุดสูงสุดใหม่นะครับ ระดับ สองพัน เจ็ดสิบ คนนะครับ โดยที่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็ขยับอยู่แถวๆ หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันห้าร้อย คน มาตลอดนะครับ ถ้าจำได้สัปดาห์ก่อนหน้านี้ตลาดหุ้นก็ได้รับปัจจัยบวกนะครับ หลังจากที่ปรับลงตอนที่มันมีเวฟสามเนี่ย ก็ตอนท้ายตอนสิ้นสิ้นท้ายสัปดาห์แล้วก็ต่อเนื่องต้นสัปดาห์เนี่ยก็ดีดขึ้นมาเพราะว่าเห็นว่าบ้านเราไม่ต้องล็อกดาวน์เต็มรูปแบบแต่ตัวเลข ผู้ติดเชื้อเนี่ยก็ยังไม่ลดลงนะครับ แล้วก็เราเห็นสถานการณ์ของเรื่องของสาธารณสุขนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมีข่าวมาว่า หลายคนป่วยแล้วก็ไม่ได้เตียงนะครับ หลายคนป่วยแล้วก็ มีลักษณะของอาการที่รุนแรงนะครับ มีผู้เสียชีวิตต่อเนื่องทุกวัน แล้วก็ไม่เป็นเรื่องของ มีข่าวมาว่าเตียงที่เป็น ไอ ซี ยู เนี่ยอาจจะรองรับได้อีกแค่ระดับแค่สัก สิบเก้า วันอะไรเหล่านี้เป็นต้นนะครับ ก็เป็นปัจจัยที่ส่งผลกระทบเป็นปัจจัยภายในประเทศนะครับ ที่ส่งผลกระทบมา ตลอดในช่วง สอง วันทำการพฤหัสศุกร์นะครับ นอกจากนี้เนี่ยในส่วนของประเด็นต่างประเทศเนี่ยก็ยังมีประเด็นจากทางฝั่งสหรัฐอเมริกาด้วยนะครับ อีไฟแนนซ์ เนี่ยเขารายงานถึง เรื่องของประธานาธิบดีโจไบเดนเนี่ยของสหรัฐเนี่ยเขาเตรียมที่จะเสนอให้ปรับเพิ่มภาษีนะครับซึ่งมีด้วยกันสองตัวอันแรกก็คือภาษีที่ได้จากการลงทุนหรือว่า Capital Gain Tax นะครับจากระดับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สามสิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ และอาจจะสูงสุด สี่สิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ สำหรับผู้ที่มีรายได้มากกว่า หนึ่งล้านดอลลาร์ต่อปีคือต้องเรียนว่าในทางฝั่งอเมริกาเนี่ยในเวลาที่ลงทุนเนี่ย ถ้าถ้าเปรียบเทียบกับบ้านเราบ้านเราเวลาลงทุนในหุ้นเนี่ยถ้าเราซื้อหุ้นซื้อถูกขายแพงเนี่ยแล้วเป็นการซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์เนี่ย ผลกำไรที่เราได้จากการซื้อขายหุ้นหรือที่เรียกว่า capital gain เนี่ยเราไม่ต้องเสียภาษีนะครับเราจะเสียภาษีเฉพาะ รายได้ที่ได้จากเงินปันผล นะครับแต่ว่าถ้าเราซื้อหุ้นสมมุติเราซื้อหุ้นสิบบาทไปขายสิบเอ็ดบาทได้กำไรมาหนึ่งบาทตรงเนี้ย ถือเป็น capital gain เนี่ยเราไม่ต้อง เสียภาษีแต่ในฝั่งอเมริกาเนี่ยเขามี capital gain tax แล้วก็ตามข่าวที่ออกมาเนี่ยคุณโจไบเดนเนี่ยเสนอนะครับที่จะ ปรับจากระดับยี่สิบเป็นระดับ สามสิบเก้าถึงสี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เตรียมที่แล้วก็เตรียมที่จะเสนอปรับเพิ่มอัตราภาษีส่วนเพิ่มหรือว่า marginal income tax นะครับ จาก สามสิบเจ็ด เป็น สามสิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ โดยเตรียมที่จะเสนอสภาคองเกรสในสัปดาห์หน้านะครับซึ่ง การเพิ่มอัตราภาษีตรงนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในนโยบายที่ได้มีการหาเสียงเอาไว้นะครับโดยเป้าหมายเนี่ยเพื่อสร้างความเท่าเทียมให้กับประชาชนในสหรัฐนะครับเพราะว่ามีกลุ่มคนรวยบางกลุ่มเนี่ยที่จ่ายเงินภาษีในอัตราที่น้อยกว่าคนที่อยู่ในฐานะระดับปานปานกลางนะครับซึ่งเอ่อเงินที่รายได้ที่ได้จากการปรับภาษีตรงนี้เนี่ยก็จะเอาไปเป็น ใช้ในงบประมาณด้านสาธารณูปโภคพื้นฐานและก็การจ่าย ด้านสังคมต่างๆนะครับก็เตรียมที่จะเสนอสู่สภาคองเกรสพอมีอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยก็ ทำให้ตัวตลาดหุ้นเองเนี่ยก็มีการปรับตัวลดลงนะครับทางฝั่งอเมริกาเองในค่ำคืนวันพฤหัสเนี่ย ก็ปรับลดลงระดับ เกือบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับดาวโจนส์ลดลง ศูนย์จุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ลดลง ศูนย์จุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ NASDAQ ลดลง ศูนย์จุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับนอกจากนี้เนี่ย นอกจากจะส่งผลกระทบต่อตัว ตลาดหุ้นแล้วเนี่ยก็ยังไปส่งผลต่อตัวตลาดคริปโตเคอเรนซีด้วยนะครับตัวที่ เราติดตามกันก็คือยกตัวอย่างเช่นตัว Bitcoin นะครับคือพอมันมีประเด็นเรื่องของการขึ้นภาษีกำไรจากการลงทุนเนี่ย ก็จะส่งผลกระทบต่อการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงนะครับเพราะเวลาถ้าเขาเก็บเขาก็เก็บ หมดนั่นแหละนะครับที่เป็นส่วนต่างกำไรก็อาจจะกระทบกับตลาดหุ้นอันนี้แน่นอนแล้วก็อาจจะส่งผลกระทบต่อการลงทุนในสกุลเงินดิจิตอลด้วยก็ทำให้ตัว Bitcoin เองจากที่ มีการปรับตัวจากที่อยู่ในระดับสูงอยู่แล้วก็มีการปรับตัวลดลงหลุดระดับ ห้าหมื่น เหรียญสหรัฐต่อ บิตคอยน์ อยู่ลงมาอยู่แถวระดับ สี่หมื่นเก้าพัน นะครับถ้าจำกันได้เนี่ย ตัว บิตคอยน์ เองเคยขึ้นไประดับ หกหมื่น กว่าเหรียญต่อ บิตคอยน์ นะครับก็ เป็นประเด็นที่เข้ามากระทบกับตัวตลาดหุ้นนะครับทั้งตลาดหุ้นต่างประเทศแล้วก็ตลาดหุ้นบ้านเรารวมถึงตลาดคริปโตเคอเรนซีด้วยนะครับก็ ทำให้บรรยากาศการลงทุนของบ้านเราเนี่ยได้รับผลกระทบจากทั้งประเด็นปัจจัยภายในประเทศแล้วก็ ปัจจัยจากต่างประเทศนะครับก็ ถ้ามองเนี่ยตลาดหุ้นในวันศุกร์เนี่ยก็ลงมาแตะที่แนวรับระดับ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ยก็ยังมีดีดขึ้นมาบ้างนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมองย้อนไปช่วงที่เรามีสถานการณ์โควิดเวฟสามแรกๆเนี่ย ดัชนีเซ็ตบ้านเราเนี่ยเคยลงไปต่ำสุดที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ นะครับ ในส่วนของหุ้นที่ในส่วนของ เรื่องที่จะมาพูดคุยวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องหุ้นนะครับจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ย ตัวตลาดหุ้นบ้านเราเองก็อยู่ในบรรยากาศของการประกาศงบไตรมาสหนึ่งนะครับกลุ่มธนาคารประกาศออกมาแล้วนะครับสำหรับงบไตรมาสหนึ่งซึ่งเป็นกลุ่มแรกที่ประกาศแล้วก็ แต่ละตัวแต่ตัวออกมางบค่อนข้างดีกว่าที่คาดด้วยนะครับก็จะเห็นการตอบสนองของราคาค่อนข้างดีไม่ว่าจะเป็นหุ้น K-Bank หรือว่าตัวหุ้น เอส ซี บี นะครับงบส่วนมากออกมาค่อนข้างดีกว่าที่ตลาดคาดอีกกลุ่มหนึ่งที่ที่ในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยทำผลตอบแทนได้ค่อนข้างดีกว่าคาดนะครับแล้วก็มี ในมุมของช่วงที่เราผ่านการฟื้นตัวเรื่องโควิดขึ้นมานะครับก็ เป็นกลุ่มหุ้นที่คิดว่าจะได้รับ ผลการดำเนินงานที่ฟื้นตัวได้ก็คือกลุ่มอสังหานะครับแล้วก็กลุ่มผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์เนี่ยก็มีตัวเด่นอยู่หลายๆตัวนะครับแต่ตัวหนึ่งที่จะพูดคุยกันในวันนี้ก็คือตัว หุ้น เอ พี นะครับตัวหุ้น เอ พี เนี่ยราคาล่าสุดเนี่ยตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ แปดบาทสี่สิบสตางค์นะครับแปดบาทสี่สิบสตางค์นะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยจะขออนุญาตเอามาพูดถึงเรื่องของ ความเห็นของนักวิเคราะห์ โบรกต่างๆที่พูดถึงตัวหุ้น เอ พี นะครับว่ามีความเห็นอย่างไรแล้วก็มีแนวโน้มอย่างไร เริ่มต้นที่ของหลักทรัพย์กสิกรไทยนะครับเขา ให้ คำแนะนำตัว เอ พี เนี่ยเป็น outperform นะครับก็คือแนะนำซื้อนะครับโดยที่มีราคาเป้าหมายอยู่ที่ เก้าบาทสี่สิบ สตางค์ก็มี upside อยู่ประมาณสัก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับโดย นักวิเคราะห์ให้ความเห็นว่ากำไรไตรมาสหนึ่งปีหกสี่เนี่ยจะสูงสุดตลอดกาลเป็นอันดับสองนะครับโดยที่ในไตรมาสหนึ่งปีหกสี่เนี่ยตัวผลการดำเนินงานของ เอ พี เนี่ยจะเติบโตขึ้นแข็งแกร่งทั้งใน เชิงของ year on year และก็ คิว โอ คิว นะครับโดยจะมีกำไรเนี่ย หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาท เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับไตรมาสหนึ่งปีที่แล้วแล้วก็ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับไตรมาสสี่ที่ผ่านมานะครับก็ ในวิเคราะห์มองว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของปีนี้นะครับเพราะว่าเป็นสัดส่วนที่ สามสิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ของประมาณการทั้งปีนะครับแล้วก็ตัวเลขเนี่ยจะเป็นตัวเลขกำไรสุทธิรายไตรมาสที่สูงสุดตลอดกาลเป็นอันดับที่สองนะครับรองจากเพียงไตรมาสสามปีหกสามที่ผ่านมาที่อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ห้าสิบ ล้านบาทนะครับ ก็ตัวเลขเนี่ยมาจาก การเติบโตของยอดขายแนวราบที่แข็งแกร่งนะครับแล้วก็ ตัว มูลค่าการโอนเนี่ยก็ทำได้ ค่อนข้างดีนะครับก็คาดการณ์ว่า ไตรมาสสองนี้เนี่ยอาจจะไตรมาสหนึ่งเนี่ยจะเป็นไตรมาสที่ดีมากๆสำหรับ เอ พี แล้วก็ถ้าในส่วนของไตรมาสสองเนี่ยแม้ว่าจะ ลดลงบ้างจากฐานที่สูงนะครับแต่ว่าโครงการใหม่จำนวนมากเนี่ยก็จะหนุน ผลการดำเนินงานในช่วงครึ่งปีหลังให้ ดีแล้วก็ น่าตื่นเต้นไปตลอดทั้งปีนะครับก็นักวิเคราะห์ก็ให้คำแนะนำเป็นซื้อสำหรับตัวหุ้น เอ พี นะครับแล้วก็ให้มองมองเงินปันผลที่ระดับ ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ความเห็นของ ในวิเคราะห์ของหลักทรัพย์กสิกรไทยนะครับทีนี้มาดูความเห็นของในวิเคราะห์ท่านต่อมานะครับก็มีในส่วนของบล.บัวหลวงนะครับบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงเนี่ย ก็ พูดถึงภาพรวมกลุ่มอสังหานะครับว่า ตัวตัวเลข Pre-sale ในไตรมาสหนึ่งของกลุ่มเนี่ยจะเติบโตเมื่อเทียบกับปีที่แล้วถึง ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เติบโตขึ้นอีกจากไตรมาสสี่ปีหกสามที่ผ่านมานะครับโดย มีผู้นำในกลุ่มในแง่ของ Pre-sale ในไตรมาสหนึ่งคือ เอส ซี Land and House แล้วก็ศุภาลัยแต่ว่า บริตัวเลขที่กำไรดีเนี่ยทางบล.บัวหลวงเนี่ยเขามองไปที่ เอ พี เอส ซี Land and House นะครับก็เลยให้คำแนะนำตัว เอ พี เนี่ยเป็นตัว Top Pick นะครับมีกำไรไตรมาสหนึ่งปี ปีนี้ที่แข็งแกร่งนะครับอันนี้บล.บัวหลวงก็ให้ตัว เอ พี เป็น Top Pick เทียบกัน ควบคู่ไปกับตัวอนันต์แล้วก็ตัวศุภาลัยนะครับ ส่วนบล.หยวนต้านะครับก็ให้คำแนะนำตัว เอ พี เป็นซื้อเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ให้ให้ราคาเป้าหมายที่เก้าบาท เก้าสิบ สตางค์นะครับโดยมองว่ากำไรไตรมาสหนึ่งปีหกสี่เนี่ยจะเติบโตทั้ง year on year แล้วก็ คิว โอ คิว นะครับจาก backlog ของโครงการแนวราบที่มีเป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็ในไตรมาสหนึ่งเนี่ยบริษัทมีการรายงาน Pre-sale ที่ แปดพัน ล้านบาทนะครับก็เติบโตขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับไตรมาสสี่ที่ผ่านมาแล้วก็เติบโตกว่า สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับ ไตรมาสหนึ่งปีที่แล้วเป็นการเติบโตอย่างก้าวกระโดดนะครับก็หลักๆก็มาจาก ยอดขายแนวราบนั่นเองนะครับแนวโน้มผลประกอบการปีหกสี่ก็คาดว่าส่วนแบ่งการตลาดยังโดดเด่นกว่ากลุ่มนะครับขณะที่มี backlog นอกเหนือจากโครงการแนวราบแล้วก็ยังมีโครงการแนวสูงพร้อมโอนกว่า หนึ่งจุดสอง เอ่อ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาทนะครับก็คาดกำไรปีหกสี่เนี่ยอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย ล้านบาทนะครับแล้วก็มี upside risk เอ่อมีมี upside จาก การเปิดประเทศแล้วก็มาตรการ กระตุ้นกำลังซื้อของรัฐนะครับมอง Dividend Yield ที่ระดับ ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันโดยที่ ตัว เอ พี เองเนี่ยจะมีการจ่ายปันผลขึ้น เอ็กซ์ ดี เนี่ยสี่สิบห้า สตางค์ ในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับทางบล.ฟิลิปนะครับก็ให้คำแนะนำซื้อทยอยซื้อสำหรับตัว เอ พี นะครับโดยให้ราคาพื้นฐานที่เก้าบาทนะครับโดยคาดว่ากำไรไตรมาสหนึ่งเนี่ยจะเติบโต แปดสิบเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับโดยโดยที่ ตัว ก็คล้ายๆกันนะครับก็มองว่า backlog เนี่ยมาจากแนวราบนะครับแล้วก็คาดว่ายอดโอนเนี่ยจะทำได้ดีแม้ว่า ตัว margin เองเนี่ยจะ อ่อนลงบ้างแต่ว่า รายจ่ายจากการตลาดก็มีลดลงเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็มีการโอนโครงการร่วมทุนด้วยซึ่งเป็นการโอนอย่างต่อเนื่องนะครับก็มองว่า กำไรปีนี้เนี่ย จะออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับก็แนะนำทยอยซื้อนะครับแม้ว่ากำไรของ เอ พี จะไม่ได้เติบโตมากนักแต่ว่า พี อี ล่าสุดเนี่ยเพียงหกเท่านะครับต่ำกว่าค่าเฉลี่ยในอดีตที่อยู่เจ็ดเท่านะครับแล้วก็ มองปันผลที่ระดับ ห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะครับก็ เอามาฝากกันนะครับสำหรับหุ้นตัว เอ พี นะครับ ที่ เป็นหุ้นที่ในปี หกสาม ที่ผ่านมาเนี่ยก็ทำผลประกอบการได้ค่อนข้างโดดเด่นนะครับแล้วก็ยังจะโดดเด่นต่อเนื่อง ใน ปี หกสี่ นะครับโดยเริ่มต้นเนี่ยทางกสิกรเองก็ทางหลักทรัพย์กสิกรไทยเขาก็มองว่าไตรมาสหนึ่งเนี่ยจะเป็นไตรมาสที่ทำผลผล งานได้ดีเป็นอันดับสองสูงสุดเป็นอันดับสองตลอดกาลเลยทีเดียวนะครับก็เอามาฝากกันสำหรับตัวหุ้น เอ พี นะครับราคาล่าสุดอยู่ แปดบาทสี่สิบ สตางค์แล้วก็มีราคาเป้าหมายที่โบรกเกอร์ให้เนี่ยอยู่ระดับ เก้าบาท up นะครับมีไปจนถึง เก้าบาทเก้าสิบ แล้วก็ส่วนมากแนะนำซื้อแล้วก็จะมี เงินปันผลระดับ สี่สิบห้า สตางค์หรือประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ทุกท่านที่จะขึ้น เอ็กซ์ ดี ในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ก็ลองไปพิจารณากันดูนะครับสำหรับตัวหุ้น เอ พี นะครับ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามนะครับเราพบกันใหม่ใน episode ถัดไปวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ